กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องต้องไปกันเบิดกันสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเก้าสู้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องไว้เนาะ โดยในสำหรับวันนี้กับทางบ่าวเก้าสิพาพี่พ่อน้องมาหาทางเฮือนอ่าทางเฮือนบ่าวหมานพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางบ่าวเก้าก็สิมาทาง ทีมงานทางสั่งแก้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ทางบ่าวเก้าก็เห็นเพิ่นเฮ็ดเวียกกะลุกกุ๊กกัวกันอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ทางบ่าวเก้าก็มาเปิดกล้องกับพี่น้องเอ้ย แดดเป่งๆพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าลายายหั่งไปทักทายสบายดีทั้งทีมงานกันเลยพี่น้องไปกันเลย เออจ้าโอ้พี่น้องเอ้ย ผมจะเฮ็ดเวียกกันอยู่ อืม เสียงเด้อพี่น้องเอ้ย อืม สบายดีพ่อสบายดีโดย เพิ่นห้องมาเฮ็ดหยังอันนี้พ่อ เพิ่นห้องมาเฮ็ดหยังอันนี้นะ
ยอมบัว
แล่นบัวโอ้แล่นบัวพี่น้องเอ้ย
บัวน้อยที่ได้ต้นขนาด
โดยโดย
เรื่องไม่ได้
โดย ก็สิเสียงดังหน่อยเด้อพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย อ๋อจะหลังจากต่อที่หลังจากที่เฮ็ดเฮือนสาบัวแล้วก็ มาทางเฮือนประมาณต่อพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีอ้ายสบายดี โดย สบายดีสั่งแก้ว
สบายดี
โดย ตอนนี้ก็บ่อยากสบายไปแล้วดอกฮ้อนเนาะสั่งแก้วเอ้ยเหงื่อไหลไคย้อย สบายดีเด้อบ่าวตันคนหล่อ <laughs> เสียงเจ้าคือมันค่อยแท้
เอาแดดเสียงบ่แห้งนะ
อ๋อเมาแดด <laughs> ทางน้องตัวทองกับพี่น้องโดย สบายดีอ้ายสบายดีโดย สู้ทางน้องสาวทองตักเป็นอย่างเด้พี่น้องเนาะ ยังอีก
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 มันมันฮ้อนแดด
ยังสิสู้สร้างอีก
มันฮ้อนแดดมันก็เลยบ่สบายดี
โดยสบายดี เบาแหละ เบาแหละบ้านนา ที่ทางบ่พรเพิ่นก็ก่อไว้พี่น้องเอ้ย ก็ตะกุกตะกั่วกันอยู่เพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย อ๋อแดดแท้แดดว่าเนาะบ่พรโดย
แดดบ่ครับ
แดดแดดแดด ทางเฮือนประมาณในลุยมื้อนี้บ่แม่นบ่พร
หลายมื้อแล้ว
อ๋อหลายมื้อแล้ว
สามสี่มื้อแล้ว
เลย ก้าวว่าจากมื้อจังสิแล้วนี่บ่พรจ้ะว่า
หลายหลายเดือนอยู่
หลายเดือนอยู่เนาะ <laughs> เจ้าคือบ่เว้าสองปีซะซั่นนะ เพราะว่าเจ้าคือบ่เว้าสองปีซะ <laughs> เอาหยอกว่าพรพี่น้องเอ้ย เออกะเพิ่นเฮ็ดก็บ่ได้โดนปานใดพี่น้องเอ้ย ลืมตลอดอ่ะออกแล้ว สบายดีบ่าวปานี
เออสบายดี
โดย ป้าเจ้าคือใส่คาดผมคือคือผู้สาวแท้บ่าวปานี
เห็นมาแล้วเก็บมาใส่แล้วติดเลยบัดนี้
อ๋อ
เก็บมาใส่มื้อนี้แล้ว
โดย บ่แม่นเจ้าสิเป็นผู้สาวบ่
ว้าเป็นผู้ชาย
เป็นผู้บ่าวเนาะ
โดย
อ๋อ
เนี่ยก็ห้องก็ที่อกหักมาผู้สาวบอกเลิก
อกหัก
โดย
ผู้สาวผู้สาวบอกเลิก
โดย ใหม่ๆสดๆเลยบอกเก้าเอ้ย
อ๋อผู้สาวบอก อ๋อโดยโดย อย่าดอกผู้สาวผู้สาวละหาเอาใหม่
นั่นเนาะ
โดย
หาใหม่อยู่
ผู้สาวละละหาเอาใหม่
แต่คนที่มักมันมีอยู่คนเดียวนั่น
แม่นบ่
แม่นแล้ว
บ่แม่นเขาบ่อกหักนะ
เขาอะไรอกหัก
เจ้าอกหักเนาะ
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย
ผู้วันนี้เขาซิงบอกเลิกแต่แต่แรกดอกก็ดี
<laughs>
รู้ว่าเขาสิเลิกบอกเลิกก่อนเลยโอ้
อันนี้เขาบอกเลิกเขาก่อน
เออรูปเฮาเสียเบิดเฮา
ลุบลุบเนาะ
อืม
อย่ามัน ก็ลุบได้ดอกตอนนี้เขาก็อยู่โน้นตอนนี้ก็ได้
เออเนาะ
<laughs> เอ้ว่าหยอกกับบ่าวปานี่พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวปานี่เพิ่นก่อนี่ คักพี่น้องเอ้ย ขณะเพิ่นสีมือใหม่ๆยังก่องามพี่น้องเอ้ยนะ
เหมือนบอกเลย
บล็อกติดกันบ่ฮอน
เลย
เขาตีเนี่ยแหละ ตีเขาสู้เลย
ไป
ตีเห็น
ได้คนตีไป
เป็นไง
หอบตึง
เมื่อยปะ
เลย
อ่า น้องถอยทองเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย ดุมันขยันเพียรอะไรพี่น้องเอ้ย ปาดแล้วแล้วบ่น้องถอยทอง
แล้วแล้วยังอยู่แต่ปาดใส่ตัวนี้
อ่า
ก่อน
ปาดให้หยังก่อนนี่นะ
ให้มันเพียงกับวงวงกบเดียวมันสูงมันสูงลื่น
โดยโดย
มันสูงกว่าวงกบ
อ๋อถ้าสูงลื่นบ่ได้บ่
โดย
ต้องอันเสมอกันเลย
โดย
ต้องเพียงกันเลยพี่น้องเอ้ย นี่ทางเงินประมาณกันพี่น้องเอ้ย ก็สิแล้วแล้วก็ขึ้นไม้เป็น ก็ขึ้นไม้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่ยังทันละมุง ว้าตัวทางเงินประมาณก็ใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่ก็อยากซ้ำๆกับทางเงินสะบัวพี่น้องเอ้ย
ก่อมา
ไปแล้ว
เอาใส่ไฟลงมา
เออปลั๊กไฟเนี่ยครับ
มันลุกมันลุก
ปลั๊กไฟเพิ่นหลุดพี่น้อง
ไฟบ่ฮอด
บอ งานดินบล็อกทับ งานบล็อกทับใช้ไฟโขย
ต้องแห้งแล้ว
ลูก แรงทับอยู่ว่าผ่าน
เรียบร้อย
ทับคอยวะนี่ ทับแห้งวะ ก็ถืออยู่
มองกินมาหุ่น
ไม่ต้องมาเลยนะ ตามพ่อลูกพี่ เจ้า ใช่ป่ะ
ที่แต่ง
ใช่ว่าในคำที่วันนี้ไปตามมาเลย ลงมาลูกกี่ได้
ทางไงเพิ่นก็ผสมปูนต่อพี่น้องเอ้ย
นี่แล้ววะ เอาแปะเบิดสองสอบข้าวเดียว
ไวเนาะ
สามช็อตตัวนั้นเลย
สามสอบบ่ อ่า เปิดสามกระสอบพี่น้อยจะผสมผู้เดียวบ่เจ้านาย สองคน อ๋อมือโม่สองพี่น้อย
เบิดลากมาด้วยตัวเด้อ มา ก็อยู่เนาะ
ก็จะบอกไทยนะ
นี่กับเบิ้งนี่เอาเทียบเบิ้งดู
เรียบเลยก็จะมีผู้ชาย ไปบัดนี้
เห็นยังบ่แหละ เห็นยังมากินนี่นะคือเต้นเต้นน้องดองมากินเนี่ย แต่จะคุบเครียดบ่มากินนี่นะ
ต่อต่อเนาะ
เออคนกุ้มๆพี่น้องเอ้ย ทางน้องกระทองเฮ็ดก็ได้
นี่นี่นี่
มาแล้ว
อ่ะบัดนี้ทางบ่เก้าขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้บ่พร โดยสบายดี พี่น้องเอ้ยทางบ่เก้าสิขอตัวกลับก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบ่เก้าก็สิได้ลำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ้อกันระหว่างคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยทางบ่เก้าก็ขอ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 บคุญขอบคุณทาง เอฟ ซี ทุกๆท่านที่เข้ามาหับเบิ่งหับชมแต่ต้นจนจบระบบข้ามโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ทางบ่เก้ากับภาคพี่ภาคน้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวเก้าอีกคลิปต่อๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าว่าบ่าวเก้าว่าผิดพลาดประการใดทางบ่าวเก้าต้องกราบขอโทษและขออภัยนำพี่นำน้องกันเบิดกันสุคู่สุคนพ่อแม่พี่น้องเบิดกันสมองสุบอน เอาก็ลำลาพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทางบ่าวเก้าขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี